ถ้าเกิดเราทำความเข้าใจระบบการเทรดของเราอย่างดีแล้วนะครับ แล้วเราก็ follow ตามมันอยู่เงี้ย ทำให้มันเป็นวินัยของเราเลยอะ สิ่งที่เราจะสามารถแก้ไขได้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถทำได้อย่างยั่งยืนนะครับ ก็คือ บริหารจัดการหน้าตัก บริหารจัดการต้นทุนให้เพียงพอกับการสู้ครั้งต่อไป เราจะอยู่ได้ในตลาดนี้ก็ต่อเมื่อเราไม่ตาย นั่นคือเงินเรายังมีอยู่ ใช่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เหมือนกับตลาดหุ้นไทยก็เหมือนกันนะ ตลาดหุ้นไทยเห็นไหมบางคนติดดอยเป็นปีเลย เป็นบางคนถึงขั้น5 ปีด้วยซ้ำแต่ว่าพอร์ตเขาไม่แตกเหมือนตลาด Forex เพราะว่าเลเวลเลทมัน1 ต่อ 1
ค่ะ
อืม มันเลยไม่มีวันแตกนอกจากว่าบริษัทนั้นจะเจ๊ง <laughs> ใช่ใช่ไหม
อืม
อืมนั่นแหละมันเลยแตกต่างกัน มากพอสมควรตลาด Forex จะคล้ายๆกับตลาด TFEX ในบ้านเรา ตลาด TFEX เขาจะมี Margin ให้เราเล่นแบบนี้แหละแล้วเขาก็จะมี Leverage ให้เราอย่างนี้แหละแต่ Leverage ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ1ต่อ10ถึง1ต่อ20ไม่ได้สูงระดับนี้ ซึ่งในตลาด Forex เนี่ย1ต่อ100ถือว่าน้อยนะ บางที่เขาให้1ต่อพัน1ต่อ500ด้วยซ้ำไป